สัญญาเข้าช่อง 3 แล้ว
3แล้วค่ะ ก็เป็นหนึ่งในครอบครัวของช่อง 3 แล้ว ฝากเนื้อฝากตัวทุกคนด้วยนะคะ
เป็นไปกี่ปีคะลูก
อุ๊ย
บอกได้ไหม
ขออุบไว้ก่อน
<chuckles> ถ้ามันจะตัดสินใจเป็นอแมนด้า
<laughs> ขออุบไว้ ตั้งแต่พอได้มาเล่นละครนะคะ ตั้งแต่เริ่มมาตาลดาแล้วอะค่ะ ผู้ใหญ่ทางช่อง 3 คือน่ารักมาก แล้วก็เอ็นดูด้าให้มอบโอกาสแบบบทใหญ่ๆ บทที่ท้าทายให้ด้า แล้วด้าคิดว่าในเมื่อเราเล่นมาหลายเรื่องขนาดนี้แล้วอะก็อยากจะมาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันเลย
เป็นยังไงบ้างคะจากนางงามสู่นักแสดงตอนนี้ต้อง
ชอบมากๆเลยค่ะ ตอนเป็นนางงามอะเราจะ represent ตัวเองใช่ไหมคะแต่ว่าพอเป็นนักแสดงเราก็ต้องสวมบทบาทเป็นอีก
อ่าฮะ
character หนึ่ง ซึ่งเรามองว่ามันเหมือนเป็นการท้าทายตัวเอง แล้วก็ทำให้เราได้พัฒนาตัวเองไปด้วยค่ะ แล้วก็ ชอบไปกองถ่ายอะเหมือนไปหาเพื่อนเลยค่ะก็เลยชอบ
ได้มีโอกาสอ่าน feedback จากแฟนๆไหมครับว่าจากกลับมาเป็นนักแสดงแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ถือว่า positive นะคะ positive เลย แล้วก็เดี๋ยวจะพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆค่ะ
แสดงว่าหลังจากนี้ก็คือจะมุ่งงานแสดงแบบเป็นหลักแล้วเลย
น่าจะเป็นหลักเลยค่ะ ไหนๆก็มาอยู่กันกับช่อง 3 แล้ว ตอนนี้กำลังถ่ายทำว่าวันรักอยู่เรื่องนึงนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงรอเปิดกล้องก็คือยี่หวาดาตัง
ยาวๆเลย
ยาวๆเลยค่ะ
นางเอกบทนางเอกอะค่ะ แบบจริงๆเราซีเรียสไหมว่าแบบ
จะต้องเป็นนางเอก
จะต้องยังไงนางเอกหรือนางร้ายหรือให้น้ำหนักยังไงบ้าง
เอาจริงๆไม่ซีเรียสเลยแค่ให้โอกาสก็ดีใจแล้วค่ะ
อืม
ก็
ดูจากอะไรส่วนมากแบบบทหรือความท้าทายหรือแบบ
ชอบความท้าทายนะคะ เพราะว่าตอนที่เล่นลมเล่นไฟอ่ะเป็นบทที่ท้าทายมากๆมากๆ แล้วก็เอาจริงๆไม่คิดว่าผู้ใหญ่จะมอบโอกาสอันนี้ให้สำหรับแบบมือใหม่เลยนะ เพราะมันเป็นเรื่องที่2แต่เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
ตอนนี้ก็เท่ากับ
ไม่ว่าบทจะเป็นยังไงก็อยากเล่น
สี่เรื่องไหมรวมมาตาลดา
ใช่ค่ะ
มีเรื่องไหนที่เราแบบเออเป็นนางเอกเต็มตัวเป็นนางเอกเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีว้าวันรักแล้วก็ยี่หวาดาตังด้วยค่ะ
ปังมาก
สองเรื่องใช
อัน่นี้สัญญากับ นางงามก็คือหมดแล้วใช่ไหมหรือว่า
เรียบร้อยแล้วค่ะหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็ถือว่า
3 ปีใช่
ด้วยดี
ใช่ด้วยค่ะจบด้วยเป็นก็ยังเป็นครอบครัวเหมือนเดิม แล้วก็เอาจริงตอนหมดก็เข้าไปหาแม่ปุ้ยด้วย ก็ไปขอบคุณที่มอบโอกาสหลายๆอย่างให้ด้าเนาะ
แต่งานนางงามต่างๆเราก็ยังไปร่วมอยู่
แน่นอนค่ะ เราก็เป็น Miss Universe Thailand 2020 เนาะไม่ว่าจะมีใช่ไม่ว่าจะมีงานอะไรก็บอกแม่ปุ้ยอยู่แล้วว่าเรียกด้าได้เสมอ
เกิดมาจาก
ค่ะ
วางเป้า
อะ
วางเป้าหมายยังไงบ้างในบทบาทนักแสดงหลังจากนี้
ก็อยากจะทำทุก character ให้ดีที่สุดทำออกมาให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะมีอะไรพัฒนาต่อไปจากนั้น
สูงสุดของงานนักแสดงคือแบบรางวัลไหมหรือว่า
ถ้าได้ก็ดีนะ มันไม่ทุกคนอยากได้หมดแหละค่ะ แต่ว่ามันต้องพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆอ่ะ
เรามีแบบแอบไปเรียนไปซุ่มไปฝึกไปอะไรอย่างนี้ยังไงบ้าง
ตลอดค่ะ ตลอด โดยเฉพาะตอนเล่นของเรื่องลมเล่นไฟ เพราะมันเป็นบทที่ท้าทายมาก จำได้ว่าแบบเรียนเยอะ เรียนหนักมากๆเลย เพื่อที่จะ เราต้องไปเนาะเล่นคู่กับพี่เชอรี่กับพี่อเล็กอะเราก็ต้องแบบพัฒนาฝีมืออยู่เรื่อยๆ
ระหว่างตอนไปฝึกเป็นนางงามกับฝึกเป็นนักแสดงอันไหนหนั
อันไหนหนักกว่ากันเหรอคะ มันหนักคนละแบบอะ เป็นนางงามมันมีหลาย part ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดิน การฟิตหุ่น การตอบคำถามใช่ไหมคะ แต่ว่ามันจะมีความกดดันมากกว่าเวลาเราไปประกวดที่เมืองนอก แต่ว่าใน part ของนักแสดงเนี่ยมันจะไปหนักอยู่ที่อารมณ์ข้างในมากกว่า แล้วก็ทำความเข้าใจตัวละคร
ทำไม ทำไมด้าถึงเลือกที่จะไปเป็นนักแสดงเพราะว่าอย่างคนอื่นตอนนี้ก็อาจจะเป็นอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าเป็นอะไรที่มันสามารถจะใช้เวลาได้น้อยแล้วก็เหมือนเห็นผลเยอะกว่า เรากลับเลือก
ตอน เอาจริง
ยาก
ตอนที่ได้เล่นเรื่องมาตาลดาค่ะ มันทำให้ด้ารู้สึกว่าเราชอบทำงาน part ตรงนี้อะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็สนุกก็ยังสามารถเป็นได้ด้วยเหมือนกันควบคู่กับเป็นกับการเป็นนักแสดงได้ด้วย แต่ว่าพอมาได้มาเป็นนักแสดงจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่าเราสนุกเราชอบมันเหมือนมันได้ท้าทายมันได้แบบเค้นอารมณ์เราข้างในออกมาค่ะ
จุดเริ่มต้นมัน
ประกายใช่ไฟตอนนี้เยอะมากค่ะ
จากมาตาลดา
ตอนนี้ลืมความเป็นนางงามไปหรือยังฮะ
ไม่ลืมหรอกมันก็มีอยู่แล้วค่ะ มันจิตใต้สำนึกอะ
อ่า
ได้เห็นซีนลงรถไหมคะ
อ่านั่นน่ะสิ
สะบัด
ไม่ได้ตั้งใจด้วย นะ
ฟูเทิร์นไปเลยเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจ
เป็นมีมอยู่นะ
แล้วเขาเอามาประกบคู่กับตอนที่ไปประกวดเมืองนอกค่ะแล้วมันเป๊ะมากเลย
เออ
ก็เลยคิดว่ามันน่าจะอยู่ในสายเลือด
สายเลือด
แล้วเรื่องหลังๆมันจะใช้จริตนางงามมาในละครได้เห็นกันไหม
เออ แล้วแต่บทมากกว่าค่ะ ถ้าบทมันให้มันส่งก็อาจจะมีบ้าง แต่ถ้าไม่ก็คงไม่
เออ เออ
<laughs> เดี๋ยวจะตลก
แต่ถึงไม่ถึงขั้นว่าเราอาจจะติดบุคลิกของความการเป็นนางงามแล้วมาอยู่ในละครหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
โหไม่คุณแม่หนูก็เป็น ผู้หญิงทั่วไปอยู่ที่บ้านนอนบนโซฟาก็ไม่ได้นั่งหลังตรงหรอกแล้วก็เราก็ทั่วไปเราก็เดินแบบ
อ่ะอยู่บ้านทำไง
เออ
อ่ะนักอยู่บนเวที
เราก็แบบ ขึ้นเวทีเราก็เฉิดฉายแล้วก็เชิด
เออ
<laughs> แค่นั้นเองค่ะ
โอเคไหม
โอเคค่ะแมนด้า
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตหน่อยลูกมองตรงนะ
ขอบคุณค่ะ